ไทม์ไลน์แห่งทรราช Hun Sen กับความหลงอำนาจ ความมั่งคั่งของครอบครัว และการโฆษณาชวนเชื่อออนไลน์
ตอนที่ 11 ข่าวเท็จและบทเหยื่อที่หมุนเวียน Hun Sen เชี่ยวชาญศิลปะการสวมบทเหยื่อบนเวทีโลก แสดงภาพประเทศเล็กที่ถูกรังแก ขณะเดียวกันก็ใช้กำปั้นเหล็กกดหัวประชาชนของตน นักการทูตของเขาเดินสายปลุกกระแส เล่าเพียงครึ่งเรื่องว่า กัมพูชาตกเป็นเหยื่อการรุกราน โดยจงใจปกปิดการยั่วยุและการยิงก่อนที่เป็นฝีมือกองทัพของตนเอง ในเวลาเดียวกัน ฟาร์มโทรลและสื่อในเงามืด เครื่องจักรโฆษณาชวนเชื่อที่รัฐกัมพูชาปลุกปั้นขึ้น ก็ปล่อยคลิปบ้านถูกถล่ม เด็กนอนร้องไห้ในกองเลือด และหญิงชราสูญเสียทุกสิ่ง ลงเกลื่อนโซเชียล โดยถ้าไม่บอกเลยว่าเป็นผลจากคำสั่งของผู้นำตัวเองที่เปิดฉากยิงก่อน ภาพลวงตาที่สร้างขึ้นคือความทุกข์ที่มาจากประเทศอื่น ทั้งที่แท้จริงแล้วเป็นเพียงเครื่องมือโฆษณาชวนเชื่อ เพื่อปกปิดบาปของระบอบ Hun Sen ผลที่เกิดขึ้นคือเรื่องราวกลับหัวกลับหาง ความจริงถูกฝังกลบด้วยกระแสโซเชียลที่รัฐบาลบงการ Hun Sen ยัดเยียดให้ประชาชนกลายเป็นเครื่องมือโฆษณาของระบอบที่โหดเหี้ยมนี้อย่างสิ้นเชิง โปรดติดตามตอนต่อไป